พอได้จิบเข้าไปสักคนละจิบสองจิบหน้าตาสดชื่นขึ้นเยอะเลยนะคะบ่าวสาวของเรา น่าจะหิวน้ำน่าจะหิวน้ำนะคะ เรียนเชิญยืนยังจุดเดิมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ช่วงบรรยากาศสบายๆนะคะ เป็นช่วงถามมาแล้วก็ตอบไปนั่นเองอ่าต้องบอกว่าเรามาอยู่ณที่แห่งนี้ตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบเรื่องราวความรักของคุณแนทแล้วก็คุณออยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้เรื่องราวความรักของทั้งสองท่านผ่านการถามคำถามในวันนี้ค่ะคำถามแรกค่ะคุณแนทคุณออยค่ะอยากจะทราบว่าทั้งสองท่านรู้จักกันได้อย่างไรคะ
เอ่อคือผมเจอทางเอ่อผมเคยเห็นเขาอยู่นะครับก็อะไรแอะอะไรแอะอะไร <chuckles> คือผมเคยเห็นเขาอยู่ครับเห็นอยู่หน้าเฟซบุ๊กบ่อยๆก็เอ่อลิเกด้วยกันนะครับเราก็จะเคยเห็นว่านางเอกคนนี้เล่นอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็เลยติดต่อไปว่าเออมาเล่นลิเกกับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีที่เขาไม่อ่านข้อความนั้นของผมเลย
ดองไว้สักหนึ่งปีเลย
ใช่นะครับ
ถ้าเป็นไข่ก็น่าจะเค็มแล้ว
ใช่ครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งให้ไปติดต่อให้ก็เลยก็เลยให้น้องคนนั้นทักไปพอทักไปปุ๊บแล้วก็เขาก็กำลังอยู่โรงลิเกพอดีก็เลยได้โทรคุยกันครับ
อ่าเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีพอดี
อาได้โทรคุย ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
เจ้าสาวคะเห็นข้อความที่เจ้าบ่าวทักไปไหมคะ
ค่ะ เห็นค่ะตอนแรกใช่ไหมคะเห็นค่ะแต่ว่าไม่ตอบเพราะว่าส่วนใหญ่พระเอกลิเกเป็นแบบนั้น <laughs> ก็เลยไม่ค่อยตอบใครปกติไม่ค่อยตอบใครอยู่แล้วก็เลยว่าเออเขาก็คงแบบว่าเออหมายย่อไก่หาไปงานอะไรอย่างงี้ก็เลยเราก็เลยไม่ตอบอะไรอย่างงี้ค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> อ่า
<laughs>
แต่ตอบคิวปิดของเรา
ใช่พอ
อ่า
พอมีเขาเรียกว่าแม่สื่อมาพูดจริงๆว่าเฮ้ยเขาชอบเรานะเราก็เลยแล้วตอนนั้นเราไม่มีใครเราก็เลยลองลองคุยดูไม่เสียหายใช่แล้ว
อ่า ลองคุยดูตอนที่ลองคุยดูยังไม่ได้มาอยู่ในในคณะของคุณแนท
ใช่ค่ะยังไม่ได้มาแสดงด้วย
อ๋อแล้วแม่สื่อของเรามาไหมคะ
<chuckles> ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ครับไม่ได้มาครับ
ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวที่ทั้งสองท่านนั้นได้เริ่มรู้จักกันนะคะแล้วเพราะอะไรคะที่ทุกท่านรู้สึกประทับใจซึ่งกันและกันและก็เลือกที่จะพูดคุยศึกษาดูใจกัน
เอ่อผมเป็นคนที่เวลาที่ผมจะคบใครนะครับผมจะไม่ค่อยได้ดูองค์ประกอบผมจะดูในความรู้สึกแวบแรกว่าถ้าผมดูหน้าแล้วผมถูกชะตาอย่างเงี้ยผมก็จะก็จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไปเลยหลังจากนั้นก็ค่อยมาศึกษาอุปนิสัยกัน
อื
นะครับเห็นหน้าแล้วมันชอบอะมันอวบดี
ม อา
ใช่
เอ่อสเปคสาวอวบอ่า
ใช่ครับชอบผู้หญิงอวบๆครับ
เจ้าสาวเราไม่เห็นอวบเลยจะสวยหน้าสวยขนาดนี้นะคะเอาเอาง่ายๆคือเราเริ่มจากการเขียน first impression ก่อน
ครับผม
อ่ารักแรกด้วยที่ภาพลักษณ์ข้างนอกก่อน
ใช่ครับ
พอได้รู้จักกันพูดคุยกันก็เริ่มศึกษาใจประทับใจในนิสัยของเจ้าสาวประทับใจอะไรนะคะขอเด่นๆสักข้อหนึ่ง
ครับ ในช่วงแรกที่เราเจอกันก็คือที่เขาจะเป็นเสมอนั่นคือเขาเป็นคนบ้านๆเขาจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยใฝ่สูงหรือว่าไม่ค่อยอยากได้อะไรที่มันที่มันเกินตัวเขาจะชอบอยู่ยังไงเขาก็จะอยู่อย่างนั้นนี่เป็นความรู้สึกที่เวลาเราอยู่กับเขาเราสัมผัสได้ก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากจะอยู่กับผู้หญิงที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยๆสร้างชีวิตแล้วก็เอ่อเก็บอดออมสะสมกันไปนะครับสร้างชีวิตกันไปก็น่าจะเป็นชีวิตที่ดีในวันข้างหน้าครับ
อืมเป็นผู้หญิงที่เรียบง่าย
ครับ ครับ
แล้วก็อบอุ่น
ใช่ครับ
เปรียบเสมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัย
ใช่ครับผม
ให้กับเจ้าบ่าวของเรานั่นเองและเจ้าบ่าวก็เลือกบ้านหลังนี้เป็นพื้นที่ของชีวิตต่อจากนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ถูกครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
แล้วเจ้าสาวของเราล่ะคะ